สบายดีพี่น้อง สวัสดีเจ้าเราบองโอนกรุบกรุบคนเนี้ย <laughs> เวลานี้ค่ำแล้วมามื้อนี้สิมาชวนพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเนาะมากินกับพ่อกับแม่คือเก่าเนาะ เก็บบรรยากาศเนาะการกินข้าวนำพ่อนำแม่เนาะว่ากับข้าวมื้อนี้ มีอีหยังแหน่เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อ พ่อใหญ่กินข้าว สวัสดีพ่อใหญ่โอ้กินข้าวคำใหญ่
อืม อืม
<laughs> มาเด้อกินข้าวเด้อ มีหยังกินในห้องมื้อนี้
อืม ไก่ ปลาทูปลากาด
ใส่ ปลาทู <laughs> มีปลาขาดมีแจวด้วยพี่น้อง นะมากินนำกันเด้อป่นปลาทูแม่ใหญ่เราป่นให้กินเนาะ
อืม อืม
พ่อใหญ่เรามากินผักเด้อ แล้วก็ กับข้าวบ่มีหยังดอกปลาทูตัวหนึง
อืม
แล้วก็ ป่นแล้วก็เหลือเอาไว้ให้ลูกสาวละกินเนาะเดี๋ยวแม่เราไปอาบน้ำเดี๋ยวจักหน่อยแม่เราก็มาเนาะ แล้วก็ มีแค่นี้แหละไก่
แกร้อนใน
ตับตั้งแต่มื้อเช้าพี่น้อง <laughs> ทอดแล้วทอดอีก แม่เรากำลังกินป่นแซ่บๆมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อไผก็ได้
แซ่บแซ่บแซ่บ
จนแซ่บพ่อใหญ่เรากิน สัวผักเนาะ กินข้าวแล้วยำนะ
กินได้เต็มที่เลยเยอะ
จะว่ายังพี่น้อง ปั่นแมวได้นั่นนะ <laughs> พ่อใหญ่แล้วปั่นแมว
มันนั่งคอ
มีหัวปลาทูเนาะแมวเรามาขอเนาะเพิ่นก็เลยปั่นให้ซะนะ
กินไป
ให้แมวนั่งกินข้างๆเนาะ แมวสิมานั่งขอพ่อใหญ่ซุมื้อถ้าบ่ขอพ่อใหญ่ก็ มาขอแม่ใหญ่นำมาแหละ ให้จักหน่อยแม่ใหญ่ก็มานั่งห่มผ้าขาวนํกันเนาะ ใหญ่มากแล้วพี่น้องโอ้ยอาบน้ำแล้ว <laughs> เดี๋ยวมานั่งมุมนี้เนาะเบิ่งแม่ใหญ่พ่อใหญ่กินข้าวพ่อใหญ่กินข้าวแซ่บแซ่บเด้อ แซ่บบ่ กินข้าวกินน้ำก่อนมาให้กินน้ำล้าง
ยกร้อนมัน จะไป
โครนก็ได้
คือบ่ไม่ โอ้ย
แม่ใหญ่เรามีปนแม่ใหญ่เราปนปลาให้กินนะพี่น้องเด้อ
จะมีเรื่องบอกนั่น
แกงปลาทู กินข้าวกับป่อยประตูเด้อ
ป่นปลาทู
มาก่อยๆนำกัน
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บเลย
แซ่บบ่แม่กับข้าวยังมื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังให้พ่อกิน
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูบ่ดังๆพี่น้องบ่ได้ยินนะ
ทอดไก่
จ้ะทอดไก่แต่มื้อเช้า ทอดไก่ในมื้อเช้าเลยพี่น้อง เสียดายมัน <laughs> ของสาวฝนเอามาให้ร้านเนาะร้านบ่กิน
บวกเลย
มันเดินนั่งกินข้าวน้ำแม่เนาะ แซ่บแซ่บ
เอาเพลินบัตรตุ่มดุดเอ๊ะ
ไป
เอาเพลินเลย เรามองนาแต่เมาจักอยู่แล้ว หนู ไปหรือว่าบอกบ่นี่
กินอิ่มแล้วหรือเปล่าจะกินหลายแล้วมั้ง
หนีเลย อืม
ไม่งั้นแล้วกินผักบ่ได้ก็กินได้เว้ย
เด้อ
อืมนี่เป็นกรอบเรา
เบิ่งสิยำเบิ่ง
อย่าเบิ่งมันใหญ่บ่มีแขวเด้ออย่าว่ากันเด้อ
อันนี้ผมสู้เลย
ถ้ามีก็แซ่บละ
หุ่นเลย
ไอ้
โอ้ย ผักปลอดสารพิษ
มีบ่ง
เหมือนเอาไหม
มีบ่งพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืมกินไปอืม
อ่ะกินตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวต่อ
แซ่บบ่พ่อใหญ่
อืม
เอามือเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะพักมัน
สละที่ไหน
กรอบนั่นไหมเนาะ
อืม
นี่ได้
โอ้ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เติมข้าวรอบสองเลย <laughs> แซ่บบ่เอา
แล้วกินกับแม่แม่นั่ง
บ่ยอมแบบ เดี๋ยวเบิ่งดีๆพ่อใหญ่เพิ่นอาบน้ำปะแป้งหน้าขาวเพิ่นเวินอยู่ <laughs> ลูกสาวบ่ทันอาบน้ำ
เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวการเมืองเป็น เพนกวิน
ใจมันยังหมูบ่นั้น
อืม
หมูปิ้งมาจากบาทนี่คือใหญ่แท้
นี่ ติดมา
มา 10 บาท
10 บาท
คือปะมาใหญ่แห้งเลยซื้อเจ้าอะไรไหม
เจ้า
เหมือน
จะดังเลย
กรุงเทพ10 บาทไหมน้อยแหม
ก็จะเจ้าเลย
พ่อใหญ่ซื้อเขา แม่ก็ใส่จอดมันนี่ มันมือแล้วเหรอครับ
น่าคือยังกูจะไหม
ฮะ
กูจะ กูจะได้
นอนไปแล้ว
อืมจะเติมน้ำพริกหนาวอ๋อ
เยอะ โอ้นี่
เอ้ย
หมู
เอาพอปิดข่าวหมด
หมู
น้ำในโอ่งมาโอ่งก็อยู่ไกลๆเนาะ
เนี่ยคืออ่อนหมดเลย
ก็รับเอาให้ไหม
หลับนอนนั่นนี่เจงจีร
ไอ้
เจ๊นั่งเจียเจ๊
เจ๊
ไอ้จ้ะ
หลับ
นี่นู้นสลัดนะเอาไป มันเจ๊เจ๊ไป
นี่เจงกู
นี่แกแต่ดึงแก
ชื่อนะ ชอบอนาคเซียเนาะ ได้ไหม เอาหน่อยๆมาไหม
มันจะได้นะ
เด็ดให้มันหน่อยๆเด้อบ่มีแขว
ช่วยเราเลย ใช่
เอ๊ะ อย่าให้ติดคอนั่นนะ เอา ผักสลัด
คือหมดเนี่ยกินดัก น้อง
แม่ใหญ่เรากำลังซ้อมขวบท่านแขวท่านโปงเบิด
มันมีจริงสี
ที่ก้นหมอ
สีอะไร
ที่ก้น
น่าปุ่น
เดี๋ยวชื่อตัวนะ
เอ๊ะเนี่ย ที่ก้นเนี่ย
เป็นไงคน เด้อสิบายเด้อ เขาเด้อ น้ำพริกมันใหญ่แซ่บ มันเขาแซ่บนัวๆกัน มันพัก
บ่มีหรอกแกออกมาแล้ว
ปัญญาแล้วแกประตูให้แม่ใหญ่เป้ยนอเพิ่นฮักกันเล
บ่แม่นหากันแต่ว่าเห็นกินแย่ๆๆอยู่
ย
บ่มีหรอก
แกให้แน่อย่าเอากระดูกให้เขาแล้วติดคอได้พ่อใหญ่
บ่สิกินเองดอกกระดูก
แม่นบ่โอ้เพิ่นฮักเมียเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวโอ้ย
บ่มีหักไผ
บ่ฮักเมียสิฮักไผเบาถือแล้ว
อยู่นำกันเด้อ
แม่ใหญ่บ่ไว้ใจ
บ่มี
จำจุด
โอ้พ่อใหญ่กินข้าวแซ่บเนาะ นี่พักมันเอาบ่พัก นายเป็นนอน กินผักดิ
เอาโจนกนะ โจนกนะ
อือฮึ
ยุงกัดบ่
นี่
แม่ไปทูแซม
อืม
เจ้าของตำก็แซม แม่ตำไปทูสิพริกป่นแล้วแต่แซ่บแซ่บ อิ่มบ่เอา
เดี๋ยวมือตึงเก่าหน้ามันเคย
มาถึงแล้ว
เจ้าเลย
แบบ เก่าฉลาดไหม
เจ้านักหน้า
สีนานหรอกนะก็น่าเคยไอ้
ที่เปิดเจ้านักหน้าอะไร
คืออาปังกระบุมเมียบ่
ใจ
ผิดมันก็ไป
เด้อกินข้าว
เป็นดูยังเป็น จำเกิด
อ่ะ นี่บ่แม่
อืม
อืม
ดู ยังเป็น
ติดคอคนเฒ่าไม่มีแขวยำ งั้นไหม แซ่บบ่ เฮ็ดเองแซ่บเองบ่
แซ่บแซ่บ แซ่บก็ได้
น้ำมาสวยเนาะ
อาบน้ำ
อาบน้ำมาสวย
เอาเราไปชี้ดูพูด
เด้อ ปัญญาอิ่มเอือกว่ะ
ที่อยู่
อืม
มัน
อืม
ตัว อับเริ
อากุด
ที่หลัก บาดถูก แต่ทูปี้
อยู่
แล้วก็
เนี่ยมัน รถหลัง เรมมันถอด
อืม โอ้ยคือในทอดปีรองเลยแต่ปีเป็นอันกระทอดได้ไหมล่ะ
นะ
อืม
อาศัยแอม
ที่เยอะหา
เยอะว่า
เออได้เสีย
เตอเป็นสี่ ที่ละ ที่หนังรู้ เตอ
สีหมักในน้ำติ๊ก
อ้าวที่
สิ
มันเด็กเถิง
เฮ็ดหยังน่ะมันใหญ่บีจนเหลือหน่อยๆนึง
กันมันบิมันอะไรกินเนื้อมันคาคอ ไม่มีแขว อีกกินจังสี่ละพี่น้องคนเฒ่า
แม่นบ่ มะนาวเฮาบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะปลาทู หมูปิ้ง <laughs> ป่นแค่นี้ล่ะถ้ามีผักก็แซ่บ กินตามคนเฒ่านี่แหละกินแบบโบราณเนาะเพราะว่าแม่ใหญ่ พ่อใหญ่เราบ่ค่อยกินกับข้าวแบบใหม่ๆเนาะต้มยำหมูกระทะคือสิบ่มีดอก มันสิมีนี่ล่ะปลาทูมีป่นปลาทู ป่นปลาทูตับนั่นแหละขัว ไข่ มันมีมือไปเสพหยังดอกเนาะ
ก็ได้นะ
ฮะ
พอซื้อนะก็ซื้อ
กินคำนี้ก็พอแล้ว เอาหนักหน่อย
นี่ปัญหาให้
อืม
มันติดเจ้าทุก
เต็มเงินพัก
เนี่ยต้องตั้งแต่ดี ลมหนาวช่วงที่บ่อยู่
มาติดเลย
อืม เมื่อจางกับแม่ผู้ใดสิกินข้าวแล้วก่อนกัน อันนี้กินได้ไหมกินบ่ได้ ยายมากินปนแห้งบ่ เออ มาสิซื้อหมูสับมามื้อนี้บ่ได้ซื้อได้ไหมเบิดบ่มีหมูสับไหม บ่
อืม
น้องบ่เอิ้นบ่มี
อืม เด็กตัน
อืม
นะที่ขนาดนะ
ก็ไม่ไปเติมมันเซาจะได้
เต่าจะปิ่นทุกทีเก
อืม จัดบ่
อืม
ประมาณเอ๊ะ อันดูอัน กินให้อิ่มเด้อบ่เกินเด้อบ่แม่นลูกไผ่ใหม่ <laughs> ไรหิวข้าวก็ ไปหาข้าวกินเด้อเดี๋ยว คลิปนี้รัตจังก็สิขอจบคลิป เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวรัตจังสิจวดต่อน้ำแม่ใหญ่เนาะ
นี่คนไม่เคยได้สิบาย
<laughs> มาเชิญชวนพี่น้องกินละเพื่อผู้ใดหิวข้าวเนาะ หากินหมูปิ้งหากินปลาทูหากินป่นนำกันเด้อกับผัก กรอบๆแซ่บๆผักเบิดเลยเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปนี้รัตจังก็ขอจบคลิป ส่ำนี้เนาะมาชวนกินข้าวนำแม่ใหญ่เงาแม่ใหญ่บุญเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้รัตจังก็ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย มือ